คนที่เกิดวันศุกร์และคนที่เกิดวันอาทิตย์ บุญคุณต้องทดแทน คนที่เกิด2วันนี้ เวลาลำบากและมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ จะจดจำไปตลอดครับ ไม่มีวันลืม และจะหาวิธีในการตอบแทนเขาให้ได้ ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน ห่างไกลกันแค่ไหน บุญคุณต้องทดแทน ชาววันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นธาตุน้ำธาตุลม ความเป็นธาตุน้ำเกี่ยวเนื่องกับอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นเนี่ยวันศุกร์เนี่ยเขาจะรู้สึกโดดเดี่ยว และท้อแท้ได้ง่าย เวลาที่มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ หรือเข้ามาดูแลหัวใจคุณหรือช่วยเหลือคุณเนี่ย ความรู้สึกคุณจะจดจำไว้เลยว่า ฉันต้องตอบแทนเขาให้ได้ ชาววันอาทิตย์เป็นคนที่มีพลังงานของธาตุไฟแล้วก็ธาตุดิน หมายถึงคำไหนคำนั้น ได้ลั่นวาจาอะไรไปแล้ว ต้องตอบแทน ต้องทำตามนั้น ก็เลยเป็นที่มาของคนที่เกิด2วันนี้ ที่มีแนวโน้มสูงที่ไม่ลืมบุญคุณคนแน่นอน และก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีเพื่อหาโอกาสในการตอบแทนเขาไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าเขาเคยช่วยเหลือเรามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าความจำของคุณน่ะคุณจดจำไว้ดีมากเลย โดยเฉพาะชาววันศุกร์ คุณจะจดจำทุกคำพูดทุกกิริยาทุกการกระทำของผู้คนที่ผ่านมาในชีวิตคุณ ทำให้ไม่ว่าใครจะทำดีกับคุณ หรือคนที่ทำไม่ดีกับคุณ คุณก็จะจดจำไว้ตลอด เป็นคนแค้นฝังลึก วันอาทิตย์ด้วย ใครเคยทำไม่ดีใส่นะ จดจำไปตลอด จะไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ข้องเกี่ยว ไม่เชิงแค้นหรอก แต่ก็จะจำเอาไว้ว่าคนแบบนี้ ฉันจะไม่คบต่อ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้ามีคนทำดีกับคุณ เอาใจใส่คุณนะ โดยเฉพาะคนวันอาทิตย์เนี่ย คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ใช้ความคิดเป็นหลัก ทำให้หัวใจคุณมันว่างเปล่า พอมีคนเข้ามาดูแลคุณ เอาใจใส่คุณเนี่ย เหมือนหัวใจคุณได้รับการเติมเต็มอีกครั้งหนึ่ง คุณก็จะจดจำเอาไว้อย่างดีเลยว่าคนนี้แหละ ผู้มีพระคุณของฉัน และก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนคนนั้นมีความสุข คนวันศุกร์ก็เหมือนกัน เป็นคนจดจำทุกรายละเอียดของผู้คน จดจำทุกความดีทุกความไม่ดีที่คนอื่นทำกับเราไว้ จนหลายครั้งเนี่ยกลายเป็นว่าปล่อยวางยากมาก ชาววันศุกร์กับชาววันอาทิตย์ ต้องใช้ธรรมะในการเข้าใจชีวิต ถึงจะสามารถที่จะลดการยึดติดลงได้นะครับ